สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับประจักษ์เครนนะครับ แน่นอนครับเห็นไฟวับวาบแบบนี้ก็มีอุบัติเหตุแน่นอน ส่วนวันนี้ต้องมานั่งใส่เสียงเองนะครับ เพราะว่าตัวกล้องกับตัวไมโครโฟนนะครับ ไม่บันทึกเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะฮะ แล้วตัวผมเองก็ไม่รู้ด้วยนะครับ อุตส่าห์ทำคลิปซะอย่างดีเลยนะฮะ คิดว่าจะมานั่งตัดคลิปที่บ้านเพลินๆนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องมาใส่เสียง ต้องกลายเป็นว่าต้องมาใส่เสียงด้วยนะครับ จะใช้เวลาเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะครับ ในช่วงระหว่างรอรถเครนนะครับ เราก็มาประกอบไฟกันนะครับ เตรียมไฟส่องสว่างนะครับ ส่องสถานที่ทำงานนะครับ เพื่อให้เกิดความสว่างและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม เวลาตอนนี้ก็ใกล้จะตีห้าแล้วนะฮะ ยิ่งเวลาใกล้จะเช้ามากเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้รถเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องรีบทำเวลาให้ไวที่สุดนะครับผม ถ้ายิ่งเราช้านะครับ การจราจรตอนเช้าจะยิ่งติดขัดเป็นระยะยาวนะครับ การที่เรามานั่งใส่เสียงสดแบบนี้นะครับ มันทำให้งานเราเพิ่มนะครับ จากที่ว่าเราใช้เวลาแป๊บเดียวในการตัดต่อนะครับ มันก็ทำให้ใช้เวลายืดออกไปอีกเท่าตัว ซึ่งในระหว่างที่เราทำงานเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราพูดอะไรฝอยอะไรใส่ใครไปบ้างนะครับ เราใช้เวลาทำงานเนี่ย ตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง มันก็เลยต้องมานั่งไล่ทั้งตัดคลิปตัดเสียงด้วยนะครับ ไหนจะใส่เสียงอีกไม่รู้พูดอะไรไปบ้างนะตอนนั้นนะครับ ก็นี่นะครับ ไฟของเราก็ติดแล้วนะฮะ ระยะส่องสว่างของไฟนะครับ ก็ประมาณ สิบ เมตรนะครับ แต่อันนี้ก็คือแสงไฟทางนะครับ ค่อนข้างสว่าง แล้วก็ใกล้จะเช้าแล้วด้วยนะครับ ไฟตัวนี้ก็เลยไม่มีผลมากเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเอาส่องฝั่งที่ค่อนข้างมืดนะครับ เพราะว่าการทำงานในที่มืดก็ต้องมีไฟนะครับ จะทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกดวงหนึ่งนะครับ ของยี่ห้อ Total นะครับ จะเป็นไฟแบบตั้งพื้นนะครับ หรือหิ้วไปไหนตัวไหนก็ได้นะครับ จะไม่เหมือนดวงที่ไปตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาเริ่มงานกันได้เลยนะครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็นผลงานของเรานะครับ งานนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานตำรวจจราจรนะครับ หน่วยงานของอ่ากู้ภัยนะครับผม พี่คนนี้นะครับ ก็จะเป็นทางหน่วยกู้ภัยนะครับ ทีนี้ตอนนี้ที่คุยกันนะครับ เท่าที่จำความได้คือพี่เขาจะให้ยกตู้ออกนะครับ แล้วก็พลิกหางลงไปก่อนนะครับ แต่ผมก็แย้งมาว่าถ้าพลิกหางลงไปเนี่ย แล้วตอนยกตู้ขึ้นจะลำบากมากนะครับ เพราะว่าอ่ามันไม่มีพื้นที่เกี่ยวตู้นะครับ คือด้านบนนะครับ ไม่มีพื้นที่ให้บูมตั้งยกตู้เลยนะครับ ผมก็เลยเสนอเป็นว่าอ่าให้ยกพลิกทั้งคันเลยนะครับ โดยเอาโซ่ล็อกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมทำท่าว่าจะล็อกโซ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกเขาว่าหูอื่นไม่หลุดเลยนะครับ มีหูนี้ที่หลุดหูเดียวนะครับ และพี่เขาก็เชื่อผมนะครับ เพราะว่าเขามั่นใจในสโลแกนนะครับ ว่าประจักษ์มาปัญหาต้องจบนะฮะ เนี่ยนะครับ ผมให้เขาดูว่าหูอื่นไม่หลุดนะครับ มีหลุดแค่หูนี้หูเดียว เราจะเอาโซ่ล็อกไว้นะครับผม แล้วก็วิธีการยกของเรานะครับ เราจะยก อ่า เราจะใช้เครนนะครับ เกี่ยวหูด้านล่าง นะครับ ของตู้ ตอนนี้ก็จะเป็นหูล่างนะฮะ ที่ผมประสานงานกับพี่รถวินนะครับ ก็คือว่าผมจะเอารถเครนนะครับ ยกให้ตัวตู้นะครับ มีองศาที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนนี้นอนราบอยู่ที่ศูนย์องศานะฮะ ผม คิดว่าถ้ายกไปแล้วเนี่ย องศามันจะเพิ่มขึ้นประมาณถึง สี่สิบ องศานะครับ ทำให้รถวินนะครับ มีกำลังดึงนะครับ จึงจะพลิกลงได้นะครับผม แล้วก็เราจะเอาตัวลอกเล็กของรถเครนนะฮะ เอาไว้รับตอนขาลงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กระแทกนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ ก็เริ่มขยับรถเข้ามาจอดในบริเวณที่เราเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเวลานะครับ ทุกนาทีตรงนี้มีค่าหมดเลยนะครับ ไม่งั้นนะครับ เรายิ่งช้านะครับ ก็จะยิ่งทำให้รถติดมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เราใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงนะครับ ที่เก็บกู้ตรงนี้ครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะลำบากนะครับ ใช้เวลานานกว่าเคสอื่นๆนะครับ และในระหว่างรอทีมงานตั้งรถนะครับ เราก็ต้องปล่อยระบายรถนะครับ แล้วก็คอยโบกรถด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้สัญจรไปมานะครับ และก็เพื่อความปลอดภัยของทีมงานด้วยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็ปล่อยระบายรถไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างติดนะครับ เราหมดเวลากับการระบายรถเนี่ยประมาณ ร่วมๆชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการวางแผนนะครับ จะต้องมีการเตรียมงานเตรียมของนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมรถด้วย อ่าผมก็รอทีมงานนะครับ ระหว่างรอทีมงานเนี่ยที่เขาเตรียมของเตรียมรถเนี่ย เราก็ช่วยทางพี่จราจรนะครับ คอยระบายรถด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมเองก็จะยืนโบกใกล้ๆทีมงานนะครับ ช่วงเวลาที่มีการขยับรถนะครับ ของทีมงานเราหรือทีมงานพี่รถกู้ภัยนะครับ เราก็จะมาช่วยโบกนะครับ เพราะว่า มันจะได้มีความปลอดภัยนะครับ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม ส่วนทีมงานจราจรนะครับ ก็คอยปิดถนนนะครับ คอยโบกตามแยกนะครับ เพื่อระบายรถในเคสนี้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยคลิปผมก็จะเป็นลงคลิปสดเนาะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นการ อุบัติเหตุนะครับของ ของเครื่องมืออุปกรณ์ถ่ายทำนะฮะ ก็เลยต้องมานั่งใส่เสียงนะครับ เสียงมันก็อาจจะมีผิดบ้างเพี้ยนบ้างสะดุดบ้างนะครับ แต่ก็อยากจะถ่ายทอดผลงานนะครับ ให้ออกมาดูดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับ ได้ดูในความสามารถนะครับ ในผลงานของเรานะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ในระหว่างที่โบกรถไปเนี่ย ก็คิดนะครับ และก็กังวลมากนะครับ เรื่อง อ่า รถที่มาวันนี้นะครับ ว่าเราจะยกได้หรือเปล่านะฮะ ว่าแผนที่เราคิดเนี่ย มันจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนแล้ว เราจะแก้ไขยังไงนะครับ เพราะว่า ทีมงานมาเนี่ย ก็สี่คนห้าคน นะครับแล้วก็ตัวรถเครนมาอีกสองคันนะครับแปดสิบตันหนึ่งคันแล้วก็สามสิบห้าตันหนึ่งคัน นะครับ มันถ้าเราคิดแล้วมันผิดมันพลาดเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดนะฮะ ก็เลยเป็นกังวลนะครับเคสนี้บอกเลยเป็นกังวลกว่าเคสอื่นๆนะฮะ เพราะว่ามันอย่างที่เห็นครับหน้างานจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาวางแผนหน้างาน นะครับไม่มีวางแผนมาจากบ้านนะครับ สำหรับงานนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมถอดใจตั้งแต่ พี่กู้ภัยนะครับโทรมาว่า จะให้มายกรถนะครับจริงๆเราก็รับงานปกตินะครับแต่ว่า พอเขาส่งรูปมาเนี่ย เรามองว่ามันยกไม่ได้นะครับตอนแรกบอกเขาไปว่าเราไม่สามารถยกงานนี้ได้แต่ผมก็แนะนำพี่เขานะครับให้ใช้รถวินหลายๆคันเนี่ยช่วยกันดึงนะครับแต่หลังจากวางสายไปประมาณสิบห้านาทีนะครับคือ ผมนั่งมองรูปอยู่ตลอดนะครับ แล้วเราก็นอนไม่หลับ มันเกิดความสงสัยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปยกเนี่ย มันก็จะเป็น เป็นเหตุที่เราต้องคาใจอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับไม่งั้น เรานอนไม่หลับแน่ๆ ก็เลยโทรกลับมาหาพี่เขานะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะมายกให้นะครับโดยใช้รถเครนสามสิบห้าตันหนึ่งคันและแปดสิบตันหนึ่งคัน นะครับระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็คิดแล้วคิดอีกนะครับว่าเราจะยกแบบไหน เรามาแล้วเราจะยกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามาเนี่ยเรายกไม่ได้เราไม่คิดเงินอยู่แล้วนะฮะ นั่นเท่ากับว่า ต้นทุนทุกอย่างอยู่กับทางบริษัทเราหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะสมกับสโลแกนที่ว่าประจักษ์มาปัญหาจบหรือเปล่าครับผม
ลงไปน้ำก็มา ลืมตัดแน่เก็ต กุ้งกลับไปนั่งแล้ว ยางจะล่วงแล้วยางจะล่วงแล้ว ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน อันเล็กยังไม่ตึงเลย
พอถึงตรงนี้ให้สังเกตนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีการแตกหักของหน้าวัวนะครับ หน้าวัวตัวนี้ทำหน้าที่เป็นจุดหมุนและจุดยึดต่อกับตัวแม่และตัวหางเทรลเลอร์นะครับผม ซึ่งความเสียหายนี้นะครับ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ แล้วก็เป็นความเสียหายที่ว่าเราไม่คาดคิดนะครับ แต่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะว่าแรงดึงและแรงกดก็จะมาอยู่ที่ตัวสะดือและตัวหน้าวัวตัวนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเคสนี้นะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ประจักษ์มาปัญหาจบครับ